สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ผมจะมีมินิโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆจากวิชาอะไรนะ
อ่า interface
interface นะครับ
เออ
มาเริ่มต้นแนะนำอุปกรณ์กันนะครับ เริ่มต้นจากมีตัวจ่ายไฟนะครับ ตัวจ่ายไฟเนี่ยจะจ่ายไฟ
เอ้ยเดี๋ยวนะครับ อันนี้โปรเจกต์อะไรนะครับ ลืมลืมชื่อโปรเจกต์ของเราเลยเออ
อ๋อชื่อโปรเจกต์อ๋อชื่อมันก็คือเป็นระบบ
ไอ้เชี่ยหลอกกู มันสิบหกตัวอักษรสองบรรทัดเอง
ควบคุม ควบคุมไฟฟ้าหรือควบคุมหลอด แอล อี ดี ผ่าน
อินเทอร์เน็ตนะครับเออ
อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้ Smart Phone ต่ออ่า ก็จะ แนะนำอุปกรณ์จะมีตัวตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์
มาแนะนำอุปกรณ์อะไรดีกว่า อ่า
เบอร์ สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เป็น PIC
แปดแปดเจ็ด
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 เออ
อ่า
คล้ายกันครับแปดแปดเจ็ด
อ่าแล้วแล้วตัวนี้นะครับท่านดูครับ
อ่าตอนนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ที่เราจะสั่งให้มันติดมันดับอะไรก็แบบจำลองขึ้นมา
อ่า นี่แบบจำลอง อ่า
แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่า
อ่าตัวที่สาม library
วงจร Raspberry Pi นะครับ จะมีต่ออินเทอร์เน็ต
อ่า
เข้ามาทางสายแลนแล้วก็
อินเทอร์เน็ตก็มาจากไอเครื่องเอ้ยเซิร์ฟเวอร์ของเราครับปล่อย
เซิร์ฟเวอร์ของเราจะเป็นเราเตอร์นะครับสนับสนุนโดยเราเตอร์เครื่องนั้น
อ่า
อ่าแล้วก็จะต่อ
ดีลิงดีลิง
ต่อไฟ
ดีลิง
ห้าโวลต์จากโน้ตบุ๊กนะครับ จ่ายให้มัน Raspberry Pi
อ่า
แล้วก็ต่อเชื่อมต่อระหว่าง อะไรนะ Raspberry Pi กับ สิบหก เอฟ แปดแปดเจ็ด นะครับ
อ่าเป็นควบคุม
ควบคุมนี้เรามา
หลอดไฟ
ดูวิธีการสาธิตการทำงานนะครับ
อ่า ขั้นตอนแรกเลยครับ
เริ่มจาก
ทำยังไงครับ
ขั้นตอนแรกให้เอา Smart Phone เราที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หัวหัวอะไรนะหัวอะไรนะ
นี่เป็นยี่ห้อหัวไวนะครับไม่ใช่เป็นหัวเว่ยนะครับสนับสนุนมาจาก ดี แท็ก
อ่าส่วนเครื่องที่สองครับ
เจ้าของเดียวกับ เอ็น เอ ไอ เอส นะครับ
อ่า เอ็น เอ เอส เครื่องที่สองครับโนเกียครับ ซี ห้า นะครับอ่า
รีวิวโนเกียหน่อยครับ
มันก็เป็นเครื่องเล็กๆเครื่องหนึ่งนะครับ ราคาถูกๆตอนนี้ เปรียบเทียบกันระหว่างสองเครื่องนี้นะครับ
เครื่องนี้เราได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วในใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ
เชื่อมต่อเสร็จทำไงต่อครับเราก็เข้าไอหมายเลข
อ่า
ไอ พี ที่เราตั้งไว้
อ่า
พอเข้าเสร็จ
มาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรา
พอเข้าเซิร์ฟเวอร์เราก็ใช้ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์จาก Smart Phone แล้วนะครับ
อ่า
เข้า ไอ พี แล้วก็
มาควบคุมการทำงาน
จะจะขึ้น หน้าต่าง เมนูที่เราได้ทำการเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่แหละ
เออ
นี่คือเราได้ทำการเขียนไว้
ถามเดี๋ยวถาม
อ่าทีนี้เราจะมาลองกดปุ่มที่เราทำไว้ดูนะครับว่าจะสามารถสั่งงานได้หรือเปล่า
อ่า
เริ่มจากปุ่มแรกนะครับ
ปุ่มแรกคืออะไรครับท่านดุก
ปุ่มปุ่มปุ่มที่ยี่สิบสี่นะครับ
อ่าอันนี้คือสวิตช์ใช่ไหมครับเปรียบเปรียบเหมือนสวิตช์
อ่าเราจะลองผมจะลองกดดูนะครับ กดปุ่มยี่สิบสี่ ปึ๊บอ่า
จะสังเกตว่าไอ้นี่ก็ อ่า
อ่าอันนี้ก็ขึ้นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดมันซิงก์กันในเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว
อืม
ต่อไปก็โนเกีย
อ่า ต่อไปเป็นของโนเกียมั้งนะครับ
โนเกีย
กดปั๊บ อ่า อันนี้ก็จะทำงานเหมือนกัน
อ่านี่ก็
อืม
ทำงานพร้อมกัน
นะครับทำงานพร้อมกันเลย
ควบคู่กันไปนะครับ
อ่า
นี่ต้องมาดูงานเราบ้างดีกว่า
อ๋อ
มันมันส่งผลยังไงบ้าง
วันนี้ที่แรกปิดไม่อยากปิดไว้ก่อนนะครับทั้งสองปุ่ม
ปิดปิดก่อนนะครับสองปุ่ม
ปิดแล้ว
ตอนนี้ แอล อี ดี ดับไปแล้ว
ดับอ่า แอล อี ดี ดับไปแล้วครับตอนนี้เราปิดไว้
อ่าทีนี้กดสวิตช์ที่หนึ่งปุ๊บ ผลการทำงานเป็นยังไงครับ อ่า แอลอีดีเรียงจากขวาไปซ้ายครับผม
อ้าวนั่นไง อ้าวนั่นไง
อ่ะทีนี้เครื่องนั้นบ้างครับ
อ่า
หัวไว เครื่องหัวไว
อ่าหัวไวนะครับอ่าทั้งนี้ปิดปิดต้องปิดก่อนอ่า
อ่า ลองลองปิดก่อนนะครับ มันก็ต้องดับถูกไหมครับ อ่า ดับไปแล้ว
อ่าทีนี้ผมจะลองกดอีกปุ่มหนึ่งนะครับ
อีกปุ่มหนึ่งครับ
อ่า
อันนี้จะเรียงจากซ้ายไปขวานั่นเองครับผม
มันก็จะดูยากหน่อยมันเป็น
อ่า มันมันซับซ้อนไหมครับท่านดู
มันจะซับซ้อนมากครับ
อ่าทีนี้เราลองมากดพร้อมกันดีกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น
กดอ่า
ฮะ ทีนี้ แอล อี ดี ของเรากระพริบครับผม
อ่า
อ่าสวยงามเลยทีเดียวเขียวแดงขาว
นี่ครับ เราสามารถควบคุมการทำงานแบบไร้สายนะครับ
อืม ไม่ว่าจะเป็น
ผ่านเครือข่ายที่เราได้สร้างขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นเล็กจะใหญ่ควบคุมได้หมดครับ
อืม
ขอแค่คุณเข้าอินเทอร์เน็ตได้ก็พอ
ขอคุณ อินเทอร์เน็ตได้ครับ
จะอยู่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
อยู่ที่ไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นโลกใบนี้หรือดาวอังคารขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นครับและ Smart Phone คุณก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่า
ได้นะครับ
ครับผม
บ๊ายบายจบการนำเสนอ
ของเราก็มี ใคร เราไม่แนะนำคนถ่ายภาพไหม
อ้าวคนถ่ายภาพก็คือนะ
ว่าที่เรือตรีพงษ์ปนตทัศนียาชุ่มพาลีครับผมถ่ายภาพ
อ่า พัทยาชุมพาลี
สปอนเซอร์หลักของเรา
ครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย